คณะอาจารย์นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรครับเข้าพบกับนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อขอบคุณที่ช่วยตรวจสอบโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสถาปัตยกรรมครับ ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสเพ็งพุ่มได้นำคณะอาจารย์นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรเข้าพบกับนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินที่ได้เดินทางมาประชุมคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินสัญจรอย่างพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเดินทางมายังบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อตรวจสอบและชี้แจงโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสถาปัตยกรรมทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดช่วงหนองนาถึงจังหวัดพิษณุโลกระยะทางกว่าหกกิโลเมตรซึ่งจากแผนโครงการดังกล่าวจะมีผลกระทบกับต้นสลาวบริเวณริมทางหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยสร้างความไม่พึงพอใจให้กับบุคลากรนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นอย่างมากทำให้มีการร่วมลงชื่อต่อต้านและผูกผ้าขาวที่ต้นไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านไม่ให้ตัดต้นไม้หรือเคลื่อนย้ายไม้ยืนต้นทุกกรณีจากการกระทำดังกล่าวทำให้ต้องมีการตรวจสอบและแก้ไขโครงการเพื่อไม่ให้กระทบต่อไม้ยืนต้นริมถนนโดยเฉพาะต้นสลาวบริเวณริมทางหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวร การเข้าพบของคณะอาจารย์นิสิตและบุคลากรในวันนี้เพื่อกล่าวขอบคุณและมอบของที่ระลึกให้กับทางคณะผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินที่ช่วยตรวจสอบการดำเนินการของโครงการจนมีผลยับยั้งการตัดและเคลื่อนย้ายต้นไม้ในที่สุดจากนั้นได้เชิญนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินผูกผ้าขาวที่ต้นสลาวร่วมกับคณะอาจารย์นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรอีกด้วยครับ